สวัสดีค่ะทุกท่านค่ะ ขอต้อนรับสู่ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นค่ะ วันนี้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ ความเจ็บปวดและการแก้ไขในวิกฤตต้มยำกุ้งเปรียบเทียบกับโควิด สิบเก้า นะคะ บทความโดยดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากรค่ะ โดยสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าแห่งประเทศไทยนะคะ ตีพิมพ์บทความของดอกเตอร์นิเวศน์ ความเจ็บปวดและการแก้ไขในวิกฤตต้มยำกุ้งเปรียบเทียบกับโควิด สิบเก้า เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองห้าหกสี่ โลกในมุมมองของ Value Investor นะคะ ใน Facebook ไทย วี ไอ ดอท โอ อาร์ ดอท ออร์ นะคะ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ขออภัยนะคะ แล้วก็มาดูบทความกันเลยค่ะ จนถึงวันนี้เป็นเวลาประมาณปีครึ่งแล้วตั้งแต่เกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ดูเหมือนว่าสถานการณ์ยังไม่ดีขึ้น แต่กลับแย่ลงและไม่รู้ว่าโรคจะติดต่อร้ายแรงไปอีกนานแค่ไหน ซึ่งก็จะมีผลให้เศรษฐกิจตกต่ำลงต่อไป จนอาจทำให้ประชาชนจำนวนมาก โดยเฉพาะที่มีรายได้น้อย ประสบปัญหาจนรับไม่ไหว ผมเองเคยพูดว่าเวลาของการเติบโตทางเศรษฐกิจของเราอาจจะหายไป สาม ปี แต่ลึกๆแล้วก็มีโอกาสที่จะกลายเป็น สี่ ปี ซึ่งถ้าเป็นอย่างนั้นนี่ก็จะเป็นวิกฤตที่รุนแรงเท่าๆกับวิกฤตต้มยำกุ้งปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่เศรษฐกิจไทยหายไปประมาณ สี่ ปี แต่ถ้ามองในมุมของจำนวนคนที่ถูกกระทบจากวิกฤต ซึ่งไม่ได้มีแค่ทางเศรษฐกิจแต่ในด้านสังคมและอื่นๆด้วยแล้ว ผมคิดว่าวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้นรุนแรงกว่าวิกฤตต้มยำกุ้งมาก ลองมาทบทวนความหลังกันในฐานะของคนที่เคยอยู่ในท่ามกลางวิกฤตทั้งสองครั้ง วิกฤตต้มยำกุ้งนั้นเป็นวิกฤตคนรวย นั่นก็คือคนรวยหรือคนที่มีฐานะดี โดยเฉพาะที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ ที่สามารถกู้เงินโดยเฉพาะดอลลาร์จากต่างประเทศเข้ามาใช้ลงทุน ประสบกับปัญหาหนี้สินล้นพ้นตัวเมื่อมีการลดค่าเงินบาท ซึ่งทำให้เกิดภาวะล้มละลาย ซึ่งส่งผลให้สถาบันการเงินล้มตามไปด้วย ซึ่งนั่นก็ส่งผลให้สภาพคล่องทางการเงินที่หล่อเลี้ยงธุรกิจทั้งประเทศหายไปเกือบหมด เศรษฐกิจโดยเฉพาะจากบริษัทใหญ่ๆ หยุดชะงัก ส่วนวิกฤตโควิด สิบเก้า นั้น บริษัทขนาดใหญ่และคนรวยมีปัญหาน้อย ยอดขายอาจจะลดลงบ้าง แต่พวกเขาก็ยังมีกำไร คนที่เจ็บหนักก็คือคนจน หรือคนชั้นกลางในบางภาคของเศรษฐกิจ เช่นที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวเดินทาง และความบันเทิงที่มีการชุมนุมผู้คน เพราะโควิด สิบเก้า ทำให้กิจการเหล่านั้นถูกปิด และพวกเขาไม่สามารถหางานอื่นที่ให้ผลตอบแทนเท่ากันได้ ในช่วงปี ในช่วงวิกฤตปี สี่สิบ นั้น ผมเป็นพนักงานของสถาบันการเงิน ที่ในที่สุดก็ถูกปิดในช่วงเวลาก่อนที่จะถูกปิด ซึ่งกินเวลาเป็นปีๆนั้น ผมไม่ได้เดือดร้อนอะไรนัก ผมยังได้เงินเดือนเหมือนเดิม งานที่ทำนั้นอาจจะน้อยลง เนื่องจากไม่มีเงินที่จะปล่อยกู้แล้ว งานที่ทำก็กลายเป็นการหาทางทำให้บริษัทรอดจากการล้มละลาย ซึ่งในที่สุดก็ไม่สำเร็จ เพราะภาพใหญ่ของประเทศไทยไปไม่ไหวแล้ว ในช่วงนั้นสิ่งที่รบกวนจิตใจจริงๆก็คือ อนาคตเราจะเป็นอย่างไร เกือบทุกเที่ยงวัน ผมก็มักจะเดินไปกินอาหารกลางวันย่านสยามสแควร์คนเดียว แล้วก็มองดูร้านค้าทั้งด้านนอกและในช้อปปิ้งมอลล์ที่เหงาหงอยและหลายร้านก็ปิดร้าง คนชั้นกลางชั้นสูงหลายคนเริ่มเปิดท้ายขายของ เอาเสื้อผ้าหรูหรือของใช้มีค่าใส่ท้ายรถหรูมาขายในชุมชนหรู เช่นย่านทองหล่อ ไม่มีใครบ่นว่าไม่มีจะกินอย่างในช่วงโควิดนี้ ออกจากงานในสถาบันการเงิน ผมก็สามารถได้งานที่ปรึกษาในบริษัทสื่อสารขนาดใหญ่แทบจะทันที ดูเหมือนว่ากลุ่มคนที่ทำงานในสถาบันการเงินส่วนใหญ่ที่ถูกปิดจะสามารถเข้าไปทำงานให้กับบริษัทในอุตสาหกรรมอื่นๆ โดยเฉพาะผู้ส่งออกที่กำลังดีขึ้นมาก เนื่องจากค่าเงินบาทที่ลดลง ส่วนผู้ใช้แรงงานเองนั้น ในช่วงแรกที่ต้องตกงานก็อาจจะมีบ้างที่กลับบ้านต่างจังหวัดที่จะมีอาหารและที่อยู่ที่จะเอาตัวรอดได้ รัฐบาลเองนั้นถ้าผมจำไม่ผิด ก็มีโครงการมิยาซาวะที่เป็นเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลญี่ปุ่นจำนวนประมาณ ห้าหมื่น ล้านบาท ที่จะหางานให้คนในท้องถิ่นทำ ผมยังจำได้ว่ามีญาติคนหนึ่งที่เป็นแม่บ้าน และก็ไม่ได้ยากจนหรือลำบากอะไร อุตส่าห์ไปเรียนการทำงานฝีมือของโครงการหนึ่ง ในระดับของคนชั้นกลางกินเงินเดือนนั้น ผมเองถูกถามจากเพื่อนว่าเขามีเงินกู้บ้านและรถอยู่จะทำอย่างไร เพราะบริษัทเงินทุนที่กู้มาถูกปิด หรืออาจจะกำลังถูกปิด ถ้าผ่อนต่อจะเป็นปัญหาไหม พวกเขามีเงินและพร้อมที่จะผ่อน แต่ผ่อนไม่ได้ และอาจจะถือโอกาสไม่ยอมผ่อนเพราะคนให้กู้กำลังจะเจ๊ง ดังนั้นลูกหนี้จำนวนมากในบัญชีของสถาบันการเงินอาจจะเป็นหนี้เสีย แต่จริงๆแล้วพวกเขายังจ่ายหนี้ได้ ว่าที่จริงผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้น ข้อสรุปของผมก็คือ คนจนและชนชนชั้นกลางส่วนใหญ่ไม่ได้เจ็บหนักอะไรนัก ในขณะที่คนรวยหรือเศรษฐีใหญ่จำนวนมาก จนลงหรือมีความมั่งคั่งน้อยลงมาก เหตุเพราะบริษัทล่มสลายหรือรอดมาได้แต่มีการเพิ่มทุน โดยเฉพาะจากผู้ถือหุ้นต่างประเทศ จนกลายเป็นผู้ถือหุ้นใหญ่ ส่วนเศรษฐีไทยกลายเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อย และภายหลังที่วิกฤตได้รับการแก้ไขผ่านไป ประเทศไทยก็ผ่านเข้าสู่ยุค Modern Business ที่เกิดธุรกิจใหม่ๆ โดยการบริหารแบบใหม่ที่เป็นระบบและเป็นเครือข่าย มีสาขากระจายไปทั่วประเทศ และได้รับการสนับสนุนทางการเงินโดยตลาดทุนที่ไม่ได้อิงเฉพาะกับสถาบันการเงินอีกต่อไป เศรษฐีใหม่ของไทยเกิดขึ้น เศรษฐีเก่าค่อยๆเลือนหายไป พูดถึงปัญหาสังคมที่มักจะมีคนฆ่าตัวตายมากขึ้นในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจนั้น อาจจะมีคนคิดว่าปีต้มยำกุ้งคนน่าจะลำบากและเครียดจนฆ่าตัวตายกันมาก ผมคิดว่านี่เป็นภาพลวงตาและส่วนหนึ่งอาจจะเกิดขึ้นจากเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในตลาดหุ้นในช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยสามสิบแปด ที่เกิดการพยายามฆ่าตัวตายต่อหน้าคนจำนวนมากในตลาดหลักทรัพย์ที่ตึกสินธรในขณะนั้นของนักเล่นหุ้นคนหนึ่ง ที่ขาดทุนหุ้นจนหมดตัวในช่วงที่เศรษฐกิจไทยเริ่มมีปัญหารุนแรง และดัชนีตลาดหุ้นตกต่ำมานานจากจุดสูงสุดที่กว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ จุด เหลือประมาณ หนึ่งพันสองร้อย จุดในช่วง สอง ปีที่ผ่านมาในขณะนั้น ภาพเหตุการณ์นั้นเป็นข่าวโด่งดังมาก และอาจจะติดอยู่ในความคิดของคนในภายหลัง แต่ความเป็นจริงก็คือ ผมไม่เห็นว่าจะมีอัตราการฆ่าตัวตายที่ผิดปกติในหมู่ประชาชนทั่วไปเลย แต่ในวิกฤตโควิด สิบเก้า ผมคิดว่าน่าจะมีคนฆ่าตัวตายมากขึ้นจริง โดยเฉพาะในช่วงนี้ที่หลายคนมองว่า ไม่ไหวแล้ว พูดถึงการต่อสู้และจัดการในการแก้ปัญหาวิกฤต ในภาคของรัฐแล้ว ผมคิดว่ามีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันพอสมควร ประการแรกก็คือในรอบแรกที่เกิดปัญหานั้นดูเหมือนว่าไทยจะชนะและแทบจะมีการเปิดแชมเปญฉลอง ในกรณีของต้มยำกุ้งนั้น ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ แบงก์ชาติซึ่งเป็นทัพหน้าในการต่อสู้กับการโจมตีค่าเงินบาทของนักลงทุนต่างประเทศที่น่าจะรวมถึงจอร์จ โซรอสด้วยนั้น เราสามารถเอาชนะได้อย่างน่าประทับใจ สิ่งที่เราทำในตอนนั้นก็คือการเอาเงินดอลลาร์ที่เป็นเงินสำรองของประเทศไปซื้อเงินบาทในต่างประเทศโดยการทำ swap เพื่อปกปิดธุรกรรม นั่นอาจจะทำให้คนเข้ามาปั่นเงินบาทเจ๊งและเลิกเข้ามาโจมตีเงินบาทต่อไป อย่างไรก็ตามนั่นก็คงเหมือนกับการเก็งกำไรหรือปั่นหุ้นที่ไม่มีพื้นฐาน ตอนแรกหุ้นก็อาจจะขึ้น แต่ในที่สุดเงินสำรองเราก็หมด และเงินบาทก็ล่มสลายในวันที่ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ ที่ไทยต้องประกาศลดค่าเงิน นี่ก็คงคล้ายๆกับวิกฤตโควิด สิบเก้า ที่ในช่วงแรกเราทำได้ดีมาก และเราก็ประกาศไปทั่ว ก่อนที่จะพบว่าเราพลาดไปมากในวันนี้ ยุคต้มยำกุ้งนั้น ประเทศไทยมีนายกเป็นทหารที่สมบูรณ์แบบในหลายๆด้าน เป็นนักเรียนห้องคิงโรงเรียนเตรียมอุดม เป็นทหารที่เอาชนะคอมมิวนิสต์ด้วยนโยบาย หกหกทับสองสาม ที่นิรโทษกรรมคนและนักศึกษาที่หนีเข้าป่าเพื่อต่อสู้กับรัฐบาล ซึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงจากนโยบายแข็งกร้าว ปรับคอมมิวนิสต์ของรัฐบาลขวาจัดในยุคก่อน เป็นผู้บัญชาการทหารบกและผู้บัญชาการทหารสูงสุดถึง สี่ ปี ก่อนที่จะลาออกมาเล่นการเมืองเมื่ออายุ ห้าสิบแปด ปี และได้เป็นนายกรัฐมนตรีในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในช่วงที่ประเทศไทยกำลังประสบกับมรสุมอย่างหนัก การจัดการแก้ไขปัญหาวิกฤตของบิ๊กจิ๋วหรือพลเอกชวลิตยงใจยุทธนั้น ก็คงคล้ายๆกับในกรณีของวิกฤตทั้งหลายที่สับสนอลหม่านประเภทวันหนึ่งพูดอย่างหนึ่ง พออีกวันหนึ่งก็เปลี่ยนไป รับปากไว้แล้วพอถึงวันก็ลืม จนหมอที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามต้องออกมาพูดว่าพลเอกชวลิตน่าจะเป็นอัลไซเมอร์ในยุคที่คนไทยยังไม่รู้จักโรคนี้ อย่างไรก็ตามบิ๊กจิ๋วไม่เคยว่าใครหรือโกรธใคร และพูด จะสุภาพและหวานจนได้ฉายาว่าจิ๋วหวานเจี๊ยบ เมื่อสถานการณ์ทางเศรษฐกิจเลวร้ายลงไปมาก แรงต่อต้านบิ๊กจิ๋วก็มากขึ้นเรื่อยๆ พรรคการเมืองฝ่ายค้านก็พยายามที่จะล้มรัฐบาลแต่ก็ไม่สำเร็จ ถึงจุดหนึ่งประชาชนโดยเฉพาะที่เป็นคนชั้นกลางขึ้นและคนรวยก็เริ่มประท้วงเพราะเป็นผู้ที่บาดเจ็บมากที่สุด เรียกว่าเป็นม็อบคนรวย เพราะเป็นครั้งแรกที่มีการจัดม็อบขึ้นกลางถนนสีลม นำโดยผู้บริหารระดับสูงขององค์กรและบริษัทขนาดใหญ่ เรียกร้องให้พลเอกชวลิตลาออก ซึ่งในที่สุดเขาก็ลาออก เพื่อรับผิดชอบต่อผลงานของตัวเอง และเพื่อให้ประเทศเดินหน้าต่อไปได้ แนวความคิดแบบประชาธิปไตยของบิ๊กจิ๋วในห้วงเวลานั้นเอง ก็อาจจะเป็นผลมาจากกระแสของประชาชนในช่วงนั้น ที่มีการเรียกร้องให้มีการร่างรัฐธรรมนูญให้เป็นประชาธิปไตย โดยเป็นฉบับที่เขียนโดยประชาชน และได้รับการรับรองโดยสภาผู้แทนราษฎร เรียกว่ารัฐธรรมนูญฉบับปี สี่สิบ ก่อนที่พลเอกชวลิตจะลาออกและถูกแทนที่โดยนายชวนหลีกภัย ผู้นำฝ่ายค้านที่พาประเทศผ่านวิกฤตในที่สุด สำหรับในกรณีของโควิด วิกฤตโควิด สิบเก้า นั้น ผู้ฟังก็คงจะต้องวิเคราะห์เองว่าการจัดการของรัฐมีความเหมือนหรือแตกต่างอย่างไรจากวิกฤตต้มยำกุ้ง และจะลงเอยแบบไหน และนั่นก็คือทั้งหมดของบทความความเจ็บปวดและการแก้ไขในวิกฤตต้มยำกุ้ง เปรียบเทียบกับโควิด สิบเก้า โดย ดอกเตอร์นิเวศน์ เหมวชิรวรากร โพสต์ ผ่านสมาคมนักลงทุนเน้นคุณค่าแห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ หรือผ่าน Facebook ไทย วี ไอ ดอท โอ อาร์ จี ค่ะ ขอให้ทุกท่านดูแลตัวเองและครอบครัวแล้วก็ปลอดภัยจากโควิด สิบเก้า กันนะคะ แล้วก็ขอร่วมส่งกำลังใจให้บุคลากรทางการแพทย์ เราจะร่วมฝ่าฟันวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันค่ะ สำหรับท่านที่ชอบ คลิปของช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นนะคะ สามารถติดตามได้จากช่อง YouTube แล้วก็ Podcast ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้นนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการกดติดตามกด subscribe ไลค์ แชร์ ช่องคุณป้าเม่า-เล่าเรื่องหุ้น แล้วก็ขอให้ทุกท่านโชคดีปลอดภัยจากโรคโควิดนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ